เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มีอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้เราก็จะมาเก็บ อะไรวะ <laughs> เก็บแมลงตัวใหม่อีก2ตัวเพื่อที่จะไปทำเป็น3ดาวกันนะวันนี้เรามาดูกันว่าผมจะสามารถขึ้น ไปถึง3ดาวได้หรือเปล่าสำหรับแมลงตัวใหม่นะครับเอ้า เกมเด้ง เมื่อกี้เกมเด้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามดกลับก่อนเอามดกลับก่อนเดี๋ยวมดมันไป โดนมดแดงฆ่า <coughs> เดี๋ยวเราไปจัดการมดแดงก่อนแล้วค่อยไปเก็บ 1,000 แต้มนะอ่ะเดี๋ยวเราจะรอให้มันครบ 1,000 แต้มแล้วกันแล้วค่อยมาดูอีกทีนึงตอนนี้เหลืออีก2ชั่วโมงเค้กจะหมดแล้วผมต้องรีบเก็บครับผมไป มาตอนนี้ก็เก็บครบ2ตัวแล้วนะเราก็ได้เวลาที่จะ เขาเรียกอะไร ทำให้มันเป็น3ดาวให้ได้นะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ผมว่ามันน่าจะได้เพิ่มโอกาสได้ทีนึงอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ มา ขอให้มันติดทีเถอะวะ เราจะได้เอาไปลองเล่น นี่4ตัวนะฮะ ผสมกันปุ๊บ แน่นอนอยู่แล้วว่า1ดาวไป2ดาวนี่ยังไงก็ติดครับผมโอกาส 97% คือถ้าไม่ติดเนี่ยก็คือ น่าจะแบบต้องไปทำบุญอะ <laughs> โอกาส 97% นะเกือบ 100% นะอีกแค่ 3% ก็100แล้วนะถ้าไม่ติดเนี่ยก็แบบไม่ต้องมาคุยกันแล้วถ้าไม่ติดอะ โอเคละ2ไป3เอ้ยเราใช้ได้300เพชรว่ะเป็น 82% เราใช้500เพชรได้ไหม ใช้ได้กลายเป็น 100% เลยแต่ว่า มัน300อ่ะ เอาแค่300เพชรพออะเนาะ เหลืออีก300กว่าเพชรไว้เล่น 82% ผมคิดว่าก็น่าจะติดแหละเนาะ ไปเลยครับลุย นี่ ปึ๊บต้องติดแหละ 82% นะเว้ย นี่ลุ้นอยู่นะเพราะว่าผมเคยแบบ80กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ติดมาหลายรอบแล้วผมก็เลย ค่อนข้างที่จะเสียวนิดนึงนะ โอเค ก็ถือว่าติดนะเป็นที่เรียบร้อย เรามี Centipede 4ดาวแล้วก็มีตัวนี้3ดาวเอ้ยเอามาลองสู้กันได้ อย่างนี้เอามาลองสู้กันได้ เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ ทีมเราเล่นยังไงมะปกติแล้วเราเล่นเนี่ยในทีมเรามีตัวอะไรบ้างวะ มีแมงปอ ปะ น่าจะมีแมงปอ แล้วก็อันนี้2ตัว น่าจะประมาณนี้ทีมเราที่เราเล่นเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า skin มันมี skin ขายใหม่ไหมผมว่าน่าจะมี skin ใหม่นี่ skin ครบรอบ4ปีมี skin เลข4ซึ่งไม่น่าซื้อเลย <laughs> มึงทำแค่เลข4เฉยๆเนี่ยนะ โอ้โหแต่500เลยนะ ไม่พอว่ะ ผมมีแค่300อ่ะมันไม่พอซื้อ skin แต่ว่าก็ไม่ได้เท่อะไรมากจนทำให้อยากซื้ออะ สู้มาซื้อ skin community ดีกว่าเนี่ยพวกเนี้ยเท่กว่าเยอะ250เอง มี skin ไม่น่าไม่ซื้อดีกว่าไม่ซื้อดีกว่า ไม่มี skin สวยๆที่เราอยากจะซื้อเลยอะเนาะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบโอ้ skin สวยจนอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเป็น3ดาวแล้วเดี๋ยวเราต้องลองเอาไปเล่นแล้วล่ะคราวนี้ เราจะลองเอามันมาสู้กับ ที่เรามีนะที่เรามีที่พอจะสู้กับมันได้ก็จะมีตัวนี้ นี่ตัวนี้3ดาวแล้วก็ centipede 4ดาว แล้วก็ลองให้มันสู้กับพวก อันนี้มะ ว่ะเอ้ยแต่ผมว่าคลิปมันจะยาวไป เราไปเล่นดีกว่าไปเล่นโอ้โหแต้มผมเหลือ 4,500 โอ้โหโคตรต่ำเตี้ยเรี่ยดินแต้มน้อยมากครับ <laughs> ไป เอาแมลงกลับบ้านก่อนมดกลับบ้านผมลืมวิธีลง PVP แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นนาน โอเคเราต้องพรางตัวเข้าไป เราต้องมาสำรวจก่อนแล้วพรางตัวปุ๊บ นี่แล้วปล่อยแมลงของเราทั้งหมดลงมา แล้วยังไง เราต้องหาจังหวะที่จะสตันนี่ โอเค โอเคแมลงที่มันพอจะกำจัดหมดได้มันโดนสตันไปหมดแล้วตอนนี้ เราก็ต้องหาจังหวะ ที่จะให้มันมาโจมตีฮะ โจมตี ปุ่มโจมตีมัน เปลี่ยนด้านผมหาปุ่มโจมตีไม่เจอเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยมดเราโดนมดเราโดน มด player โดนแย่แล้ว มด player โดน เฮ้ยแต่ว่าเรากำจัดได้ 50% แล้วนะตอนนี้ ไอ้พวกนี้ยังโดน stun อยู่ไหม ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ อุ้ย อ๋อของเราผมว่ายอมดีกว่ายอมเอาใหม่ผมพลาดว่ะ <laughs> ผมพลาดว่ะ อุ้ยแต่บวก17เลยเอาใหม่ขอสร้างมดก่อนแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวลองลงอีกรอบนึงเมื่อกี้ผม ไม่ได้ลงนานนะ ก็เลยฝีมืออ่อนหัดไปหน่อยนี่เอาใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาทดสอบเนาะแมลงตัวใหม่ของเราคลิปนี้เราผสมมันเป็น3ดาวเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะไม่มีคลิปดูกัน <laughs> จะหาว่าผมไม่ทำลงอีกนะ <laughs> โอเค ผมว่าไอ้นี่น่าจะเอาไว้ข้างในหมดไม่หมดว่ะ ล่องหนไป แมลงผมออกมาพรึบนี่ หาจังหวะสตันหาจังหวะสตัน ตันตึบ เรียกมดมา โดนโดนไปหลายตัวเลยโอเคละโอเคเลย มาฆ่าตัวนี้ก่อนอุ้ย มาฆ่าดอกไม้ก่อน อุ้ยแต่ว่าปูตัวนี้ยังไม่โดนนะ ปูยังไม่โดนอันตรายนะ นี่บอกแล้วว่าอันตรายปูมันมีโอกาสกำจัดมดเราได้ ผมไปกัดต้นไม้เลยแล้วกันนะ อุ้ยมดตาย มดผม เหลือ10ตัวเฮ้ยเหลือกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหอย่างนี้มัน ไม่ได้แล้วอ่ะอย่างนี้มันกำจัด ดอกไม้ไม่ได้ โห งี้ไม่ไหวอะ มดเราโดนล่วงไปก่อนอะ เราต้องเหลือมดแต่ว่าอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่อะ เฮ้ยเล่นค่อนข้างยากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ ค่อนข้างที่จะเล่นยากกว่าแต่ก่อนเลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรมาป้องกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่ก่อนมันมีแค่ ดอกไม้อย่างเดียวไงเราก็สตันได้ก็จบแล้ว อุ้ย เกือบ เหลือดอกเดียว แต่ว่า นี่ไป เฮ้ยเราน่าจะชนะแล้วล่ะเขาน่าจะไม่มีอะไรกันแล้วเราน่าจะชนะแล้วครับ สบาย โอ้โหแต่ก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะกว่าจะชนะได้ โหนี่แค่แรง 5,000 กว่านะ โอ้ถ้าไปแรงสูงนี่ผมว่าเล่นยาก แล้วปุ่มมันเปลี่ยนอะผมไม่ค่อยถนัด ปุ่มโจมตีปุ่มอะไรมันเปลี่ยน อีกสักตาหนึ่งแล้วกันลองดูก็จากที่เห็นนะไอตัวแมลงใหม่อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้อยู่นะเอาไปโจมตีได้มันถึกมากนะกว่ามันจะตายตัวอื่นตายหมดแล้วแต่มันยังเหลืออยู่ถ้าไม่โดนต้นไม้กิน ก็รอดนะ โอเคเดี๋ยวสร้างมดเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ ไป ลุยกันอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะขอแบบ ชนะแบบ ขาดลอยเลยได้ไหมนี่ อุ้ยคนนี้ 5,600 ผมก็จำสูตรเล่นไม่ค่อยได้แล้วสิว่ามันต้องยังไงเหมือนมันต้องปรับเปลี่ยนวิธีการบุกด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็จะบุกแบบนี้แหละเนี่ยมาดูข้างล่างก่อน ว่ามันมีมดทหารอะไรมาไหม แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนว่าเขาเอาอะไรไว้บ้าง โอ้โหตัวนี้มันทำไมมันตัวเป้งอย่างนี้วะทำไมมดเขามันตัวเป้ง <laughs> skin อะไรวะ เฮ้ย skin อะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มาก เหมือนเห็บอะ <laughs> นี่มัน skin อะไรอะมีใครรู้บ้างอะว่ามัน skin นี้มันอะไรอะ <laughs> ดูดิ โคตรทุเรศ <laughs> มัน skin เอ้ย อ๋อนี่คือระยะเวลาในการปล่อยนี่เหรอ ถ้ามันเต็มหลอดมันก็จะปล่อยพิษออกมาใช่ไหมอ๋อใช่ ใช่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 หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไปก่อน ใช่ไหมมันคือระยะอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือระยะล่องหนอ๋อระยะเวลาในการใช้ skill ของแมลงเอ้ยดีว่ะดีว่ะมีการบอกระยะเวลาการใช้ skill ด้วยนะว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะปล่อย skill แล้วนะอะไรอย่างงี้เนาะ ดีเหมือนกันเนาะ เฮ้ยผมไม่เสียมดเลยว่ะรอบนี้ชนะขาดรอยบวกกี่แต้ม30ป่ะ 30 โอเค คนนี้เขาน่าจะไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่ skin ก็เท่มาก ผมก็อยากได้อยู่นะ ถ้ามันมีขายนะ ไม่รู้ว่า skin อันไหน น่าจะเป็น Limited Edition แบบขายแค่ช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ผมทำขึ้น 3 ดาวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยทดสอบกันทีหลังแล้วกันนะ วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel เราผมต้องลาไปก่อนแล้วจะไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย